สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม เอส ซี พี โน หนึ่งนะทุกคนหรือ S พัทนั่นเองนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมสาวถ้ำกันหน่อยละกันนะ Treasures of Aztec นะฮะมาจัดกันครับผมเดี๋ยวผมขอ bet อยู่ที่สองร้อยนี่แหละนะฮะเราจะมา bet กันดูก่อนนะฮะว่าจะ combo ไหลดีหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าก็ combo ไม่ได้แย่นะฮะเพราะว่า combo หมายถึงการ spin เองอ่ะก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่ามันมีตัวคูณให้ด้วยนะตัวคูณก็จะ combo ไปเรื่อยๆนะถ้าเรามี combo เนาะเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปนะเอ้าสามอันมาทำไมเนี่ยก็ลองดูว่ามันจะไหลดีไหมหรืออะไรยังไงแต่ถ้ามันเหลือห้าพันผมจะซื้อที่ bet ร้อยไปเลยเนาะถ้ามันไม่ขึ้นไม่อะไรนะซึ่งมันไม่มี combo ให้เลยนะมันก็น่าแปลกใจอยู่นะว่ามันจะดูดอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> โอเคมาจัดไปครับผมหืมเอ๊ะเฮ้ยมาอยู่แต่ว่ามาตอนตัวคูณไม่มีเอาแล้ววายมาช่องสองแล้วนะนะเฮ้ยทำไมไม่ให้มัน combo หรืออะไรหน่อยเปลี่ยนมาก็ไม่สวยนะอะไรวะอืมมึงจะดูดนั่นเองอือหือพันหกสวยครับผมสองพันสี่ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นตัว J แล้วครับอ่ะยังได้ซื้ออีกทีหนึ่งนี่หว่าอืมสวยโป๊ะเขาให้ไหลมาโอ้โหอือหือ มันดันมาตอนตัวคูณมันแบบ น้อย ถูกไหม มันก็เลยแบบว่าจ่ายไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เฮ้ยได้เยอะอยู่นะ เอาวะยังไหลอยู่นะ มาต่อปะ เฮ้ยสวยนะช็อตนี้เออเปิดเดี๋ยวได้ไป เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ เอ้ยคูณสิบสี่ไปนะ ยังเหลือ free game อยู่อ่ามาอีกครับผม สี่พัน กว่าอ้าวมีสิทธิ์แตกมีสิทธิ์แตกโอ้แล้วฟรีในฟรีเกือบได้เข้านะทุกคน มาอีกอันเดียวก็จะได้เข้าแล้วเนาะอ่าตอนนี้บวกไปที่ หนึ่งพันหกร้อย นะถ้าบวกถึง ห้าพัน ผมขอเลิกเลยละกัน ขอให้มันถึงแหละ ขอให้มันถึง อีกไม่กี่เปิดนี่เองสองเปิดสุดท้ายขอให้มันถึงเถอะครั้งสุดท้ายผมลุ้นกันว่าถึงไหม โอ้ไม่มีคอมโบต่อเหรอ อืม เบ็ดก็ได้ปะ อันนี้ก็มีทุนแล้ว เราจะเบ็ด เบ็ดจนกว่าจะแตก หรือเราลองวัดดวงเลยไหม เบ็ดสี่ร้อยยาวๆไปเลย ดูที่มันจะ เป็นยังไง ดีปะวะ เสี่ยงอยู่นะถ้าเกิดมันดูดอย่างเดียว อ่ะมาครับผม นี่ไงดูดอย่างเดียว แทบช็อก ตัว เอ ช่องแรกหน่อยครับ <laughs> ไม่มานะ อ่ะสวย โอ้โหเขารอตัว เอ อยู่นะ ทำไมตัว เอ ไม่ลง โอเคไม่ลงอีกอืม ทำไมมันไม่คิดจะเปลี่ยนสวยๆให้มันลงเข้าลายเข้าอะไรหน่อยเนาะ อ่ะสวยครับผม ยาวไปวัยรุ่น ตัว เค ได้อยู่นะแล้วก็เปลี่ยน Y มาแบบนี้ได้เลขสิบต่อเนื่องไป มีอะไรอีกไหมตัว J ช่องสองอ่ะได้อยู่อ่ะยังไง ยังไงสิเออเอ้าแตกนี่หว่า เอ้า เอ้าแตกนี่หว่าแตกแบบไม่รู้ตัว <laughs> มัวแต่ดูคอมโบอยู่นะ มีอีกไหมมาอีกไหม มาอีกไหม เฮ้ย ไม่มาแล้วแหละ คิดว่าคริสว่า อ่ะไม่มาก็ไม่เอาครับผมอย่างน้อยก็เท่าหนึ่งก็โอเคนะฮะโอเคก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วก็รับชมคลิปผมเพื่อความบันเทิงนะฮะใครไปเล่นก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรที่ไปไปรับผิดชอบอ่าแต่ละคนได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนไปแล้วครับผมบายปิ้ว